เอาละครับท่านผู้ชมครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็7โหลดนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกกันทุกคนด้วยนะครับท่านผู้ชมคงงงใช่ไหมครับว่าทำไม part ที่แล้วเนี่ยผมตกปลาอยู่นะครับแล้วทำไม part นี้ผมถึงมายืนหัวโดอยู่ที่กาลาดคนเดียวเปลี่ยวๆหัวใจเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับคือผมได้ไปคุยกับสาวมานะครับตอนแรกผมจะทำแบบ feel แบบ ขอตังค์ชาวบ้านชาวช่องก็ไปทั่วนะเป็นขอทานสไตล์นะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าดันไปเจอกับสาวคนหนึ่งเว้ยซึ่งแบบโอ้โหผม นั่นเสียงมันน่ารักเลยครับถึงแม้ว่าจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ แล้วตัวผมเนี่ยครับก็เลยได้ทำการคุยกับเขาจริงๆตอนแรกผมว่าจะไปขอแค่แบบเหยื่อไปหลอกขอเหยื่อตกปลาเฉยๆนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าผมนี่ก็ใจโลเลไปจีบเขาเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูเหตุการณ์ก่อนที่ผมจะมายืนตรงนี้ผมไปทำอะไรมานะครับท่านผู้ชมครับ ไปรับชมกันได้เลยครับท่านผู้ชมครับ
ไอโบ
ฮะ
ไอโบ
อืม เอาชื่อใหม่ที่มันน่ารักน่ารักกว่านี้ได้ไหมครับ
เอ้าไอโบไม่น่ารักตรงไหนนะ ไม่น่ารักหรอไอโบ
<laughs> ไม่ดีมั้งครับ ถ้าแบบว่าวันไหนผมแบบอนาคตผมอาจจะเป็นหัวหน้าแก๊งหรือว่าเป็นลูกแก๊งเขาเงี้ยแล้วถ้าแบบลูกหัวหน้าแก๊งผมเรียกผมว่าแบบไอโบไอโบอย่างเงี้ยผมรู้สึกไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่เลยครับ
ก็ตัดไอออกเหลือแต่โบ บอสโบ
<laughs> ลูกน้องเขาจะนับถือผมไหมถ้าอนาคตอะ
มันไม่เกี่ยวกับชื่อหรอกนะเรื่องแบบเนี้ย
ใช่ครับมันไม่เกี่ยวกับชื่อครับแต่ว่าผมว่าชื่อเนี้ยเกี่ยว
น่ารักจะตุยไอโบ
<laughs> โอ้โห ยังไม่ได้ตกลงชื่อนี้เลย
โอเคไอโบ
น้องหาย
เอ้าเขาบอกว่าเดี๋ยวมาไม่ใช่หรอ
งั้นเราไปด่าเขาเขาเสียใจหรือเปล่าน้องผมอะ
จริงเหรอ เป็นคนขี้น้อยใจเหรอเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็น่าจะน้อยใจอยู่อะ
เอาแล้ว ไม่มีอะไรมาเลยเหรอไม่มีรถเลยเหรอเนาะ
ตอนแรกมีครับแต่ว่าน้องผมเอาไปแล้ว
อ้าว โดนทิ้งแล้วแหละ
ไม่เป็นไรครับอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกอบอุ่นดี
รอน้องใช่ไหม
ไม่รอครับไปด้วยไปกับคุณได้ไหมครับ
ได้แล้วจะไปซื้อเหยื่อเพิ่มอยู่เนาะ
โอเคครับไป เก่งมากครับเก่งมากครับขับรถเก่งมาก <laughs>
น้องอ่ะน้องก็ไม่มีชื่อหรอ
น้องผมก็ยังจำชื่อไม่ได้เหมือนกันครับ ว่าแต่นี่อายุเท่าไหร่อะครับ
อายุ12นะ
เฮ้ยจริงเหรออายุเท่าผมเลยอะ
ใช่นะจริงเหรอ
ใช
แล้วเราเป็นเพื่อนกัน
่ ได้เลยเพื่อนเรียกเพื่อนก็ได้นะไม่ต้องเรียกโบ้
โอเคโบ
กูฆ่าทิ้งซะดีบอนี่
ไปนะไปนะ
โอเคนะ
เต็มแล้ว
โอเคเพื่อน
โอเคโบ
ถ้าผมขอเบอร์เนี่ยคุณมีเบอร์ผมคุณจะเมมชื่อว่าอะไรอะครับ
ไอโบ
ไม่ ไม่ผมไม่ได้ชื่อโบ
<laughs> ก็ยังจะไม่ได้นี่
แล้วงั้นเรียกเพื่อนก่อนก็ได้ไหมครับแบบเมมชื่อว่าเพื่อนอย่างเงี้ย
เพื่อน โอเคไอโบ
กำหมัด
ใจเย็นนะใจเย็นนะ เสาไหนวะ
น้องหาย
โดนทิ้งแล้วนะ
อาจจะไปศัลยกรรมอยู่ก็ได้ครับ
อุ๊ยอ๋อ ขอโทษที
ความรู้สึกเสียไปไม่เคยได้คืน
แล้วน้องอายุเท่าไหร่นะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะพอๆกับผมเนี่ยแหละครับ
สงสัยตกเครื่องบินมาหรือเปล่าหน้าก็เลยเป็นแบบนั้นอ่ะ
แล้วอายุ12เองเหรอคุณแม่อนุญาตคุณพี่เขาให้ใส่บิกินี่แล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่ ก็หนูร้อนอ่ะอากาศมันร้อนเราก็เลยต้องใส่แบบนี้ ที่จริงหนูโดนตีหัวมาหลายรอบแล้วนะ
อืม เรื่องแต่งตัวอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่นะไอ้ซุดเนี้ยหนูโดนมาสองสามรอบแล้วหนูตุยบ่อยมาก
ใครทำอะครับ
ทั้งโดนไล่ทุบตี ก็พี่ชายหนูด้วยแล้วก็มีคนในแก๊งด้วยนะเขาก็ไล่ทุบตีหนูด้วย
อืม
ใช
เพื่อน่เพื่อนมีแก๊งแล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่หนูอยู่แก๊งนะ
แก๊งอะไรเหรอครับ
แก๊ง ATR นะ
AKR พอดี
ATR สีส้มนะสีส้ม
อ๋อครับครับ
ใช่สูทสีส้มนะ
ผมเจออยู่เหมือนกันครับ
ใช่ เจอมีแต่คนเรือนๆใช่ไหมนะ
ผมไม่เลือนนะแต่ว่าผมบอกอยู่ว่าเดี๋ยวเจออีกทีหนึ่งผมจะเอาสังฆทานเข้าไปฝาก
<laughs> มันเหมือนใช่ไหมนะ
ถ้าใส่หัวโล้นๆหน่อยก็เหมือนเลยครับ <laughs> เฮ้ย
โอ้โหซิ่งมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่น้องหรือเปล่า
โอเค ใช่ครับ
<laughs> เออเดดา
เดี๋ยวผมไปก่อนนะ
จะไปไหนครับ
เจอกันนะไอโบ
จะฮะ
ไปไหนผมตกปลา
นี่ไอโบอันนี้ไอบื้อ
โอ้โห
เป็นพี่น้องกันไง
ใครใคร
ใช่ครับงั้น ยอมให้คุณเรียกแค่คนเดียวก็ได้ครับโบกับบื้อ
ใช่โบอันนี้บื้อ
แต่ห้ามให้คนอื่นเรียกนะถ้าอยู่กับคนอื่นห้ามเรียกนะต้องอยู่กันสองคนนะ
โอ้โห
สัญญาก่อน
เนี่ยอยู่ตอนนี้อยู่กันสามคน
ก็สามคนก็ได้ครับ
โอเดดา
แต่ถ้าอยู่กับคนอื่นห้ามเรียกนะต้องเรียกว่าเพื่อน
ต้องเรียกว่าเพื่อนโอเคอันนี้เพื่อนหนึ่งอันนี้เพื่อนสอง
ใช่นะ
ได้เลยนะ
งั้นก่อนไปโบขอเบอร์หน่อย
351751นะ ระวังเฮียหนูไว้ให้ดีๆด้วยนะ
ระวังเฮียนี่หมายความว่าไงเหรอครับ
หมายถึงพี่ชายหนูนี่แหละนะ
อ๋อผมขี้กลัวอยู่ด้วยแหละเขาคงไม่ทำร้ายผมหรอก
ใช่ไม่หรอกถ้าเขาไม่รู้นะ
อ๋อฮะ โอเคงั้นเป็นเรื่องของเราสามคนก็ได้ครับ
อะไรนะผมไม่เกี่ยวเลยครับ
นะ
เอาน้องมาด้วยกันนี่
อ้าวน้องบื้อหวัดดี
น้องโบ
สวัสดีครับ
อุ้ย
อ๋อน้องของโบไง
ก็เป็นน้องบื้อ
ไอ้กอนไป
อยู่พี่
ไอ้เหี้ยไม่ต้องฟาร์มแล้วกูไปเถอะ น่ะเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับแล้วก็นั่นแหละคือเหตุการณ์ที่ผมก่อนที่จะมายืนตรงนี้นะครับแล้วก็ทุกคนคงงงใช่ไหมครับว่าไอ้กอนมันอยู่ไหนไอ้กอนมันฟาร์มนะครับมันอยากจะฟาร์มอยู่ตรงนั้นต่อนะครับมันอยากจะตกปลาต่อแต่ด้วยความที่ผมเนี่ยโอ้ไม่ไหวเลยนะครับคือผมอยู่ตรงนั้นนานแล้วผมรู้สึกว่าผมใจโลเลนะครับเนี่ยด้วยความที่แบบแยก ICOC ไม่ออกนะครับใจมันไปนะครับทุกคนครับคือถ้าผมจีบต่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะอินเกินแล้วผมเนี่ยจะโดนพิกกี้ตีหัวเอาในชีวิตจริง <laughs> เฮ้ยก่อนที่ผมจะ ออกไป นะครับ ผม จะไปเปลี่ยนสีผมซะหน่อยนะครับท่านผู้ชมก็นะครับใน part ก่อนหน้านี้ part แรกเนี่ยที่ผมแบบไปหลอกขอตังค์ตำรวจอะไรเงี้ยเป็นโจร แต่ว่าเป็นโจรที่ โจรที่ดี มีด้วยเหรอวะโจรที่ดีคือผมเป็นโจรจริงเว้ยแต่ว่าผมแม่งแบบเวลาไปไถ่ตังค์เขานี่คือพูดกับเขาดีๆนะครับขอทำตัวน่าสงสารนะครับ <laughs> ใช้ความสงสารเป็นเครื่องมือ เพื่อหลอกเอาเงินคนบริสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมเป็นไง ชั่วจริงๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนสีผมผมอยากผมสีแดงว่ะในชีวิตจริงผมหัวสีฟ้าใช่ไหม ทีนี้ผมจะเป็นหัวสีแดงแทนดีกว่านี่สีผมท่านผู้ชมคงงใช่ไหมครับว่าผมจะเปลี่ยนทรงทำไม ผมจะเอาไป หาไอ้ก่อนเนี่ยด้วยความที่มันไม่ยอมกลับมากับผมผมเนี่ยแหละ จะไปป่วนมัน ไป เริ่มแผนการ ปลอมตัว
มันเป็นน้องทรยศพี่อย่างนี้พี่ต้องปลอมตัวนะครับผมจะปลอมตัวแล้วก็ไปตีหัวมันลักพาตัวแล้วก็ปล้นน้องตัวเอง แล้วก็จะปล้นในคนนั้นด้วยนะครับผู้หญิงคนนั้น ในเวลาละ บังอาจมันเรียกผมว่าไอ้โบ้ มันเรียกน้องผมว่าไอ้บื้อ แล้วน้องผมแม่งก็ไม่ยอมกลับมากับผมเพราะฉะนั้นผมนี่เลยปลอมตัวแป๊บ ครับ ใช่ ใช่ โจร นี่แหละ ไป นี่ผมดูเหมือนโจรยังวะเนี่ย ไปที่ตกปลามึงต้องเจอกู บังอาจเรียกกูไอ้โบ แล้วก็บังอาจทิ้งให้กูมากลับมากาลาดคนเดียวเพราะฉะนั้นมึงก็ต้องตาย ลุย